ค่ะวันนี้นะคะมาพบกับ JuneChannel นะคะมาในลุคของผมลอนเบาๆค่ะอาจจะแปลกหูแปลกตาไปนิดนึงนะเพราะปกติแล้วอ่ะผมจูนมันจะตรงแด่วเลยใช่ไหมจริงๆแล้วอ่ะเราเป็นคนที่อยากมีผม volume เบาๆแหละเพราะผมเรามันตรงเกินไปค่ะวันนี้นะคะจูนก็เลยมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะเอามาฝากสาวๆที่ว่าไม่ค่อยมีทักษะในการม้วนผมหรือว่าลอนผมมากเท่าไหร่อย่างเช่นจูนเป็นต้นซึ่งเป็นผู้หญิงที่มีทักษะในการแบบทำความสวยความงามแบบน้อยมากๆเลยนะคะก็ไปเจอ how to นี้มาจากที่ไหนสักที่หนึ่งอ่ะจูนก็จำไม่ได้ใน Pinterest หรือว่าใน Instagram อะไรสักอย่างจำไม่ได้ค่ะแล้วก็เลยลองเอามาทำวันนี้ดูนะคะนี่เป็นการทำครั้งแรกที่ยังไม่เคยลองทำมาก่อนเลยนะคะก็มาทำคลิปแล้วก็ดูผลลัพธ์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะอุปกรณ์นะคะที่ต้องเตรียมนะคะแน่นอนค่ะก็คือตัวลอนผมตัวนี้นั่นเองนะคะใครจะมีไซส์ไหนแบบไหนก็แล้วแต่ที่ชอบเลยค่ะอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้ตัวที่สองนะก็คือยางรัดผมค่ะขอสี่เส้นนะคะขอแค่สี่เส้นค่ะแล้วก็มีหวีนิดหน่อยเนาะเอาไว้จัดแต่งทรงหวีผมให้มันเข้าที่เข้าทางแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
step แรกก็ต้องมาแบ่งผมกันก่อนค่ะ อธิบายให้เข้าใจง่ายๆเลยนะคะ ก็คือมัดแกละสองข้างค่ะ คือมัดครึ่งศีรษะพอนะคะ มัดเป็นแกละสองข้างแบบนี้เลยค่ะ ส่วนผมที่เหลือด้านล่างนะคะ ก็แบ่งออกเป็นสองข้างแบบนี้ค่ะ มัดผมตามแนวผมที่ปล่อยลงมาเลยนะคะ ไม่ต้องยกโคนค่ะ พอ section ผมเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปก็มาถึงขั้นตอนการม้วนผมแล้วนะคะจริงๆ step เนี้ยง่ายมากๆเลยเนาะ ก็เป็น basic ที่สาวๆรู้กันแล้วนะคะ ว่า step การม้วนผมส่วนใหญ่แล้วจะเป็นยังไง การม้วนผมในวันนี้นะคะ จูนก็จะม้วนไปด้านหลังนะคะ คือถ้าใครมีผมช่วงผมแกละไม่ได้เยอะมากอ่ะ จะม้วนไปทีเดียวจบเลยก็ได้ค่ะ แต่สำหรับจูนน่ะ คือจูนเป็นผมที่แบบตัดสไลด์อะค่ะ คือมันไม่สามารถจะม้วนเก็บผมได้ทีเดียวหมดอะค่ะ จูนก็เลยจะต้องแบ่งผมออกเป็นประมาณ สองสาม ช่อนะคะ แล้วก็ตามเก็บส่วนเล็กๆน้อยๆที่มันไม่สามารถจะแบบเก็บได้ในทีเดียว มาถึงส่วนของผมด้านล่างค่ะ อันนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ เราแค่จะม้วนตรงปลายเขาเฉยๆค่ะ ก็คือดึงขนานลงไปด้านล่าง แล้วก็ม้วนเข้านิดเดียวค่ะ ไม่ต้องถึงกับให้ผมบิดเกลียวนะคะ เพียงให้แค่ปลายผมมันงอแล้วก็ดูมี volume ขึ้น
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะปล่อยผมกันแล้วนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าอันนี้เป็นการทำครั้งแรกที่ยังไม่มีการทดลองทำมาก่อนเลยนะคะ ก็เริ่มจากปล่อยตรงนี้ก่อน แล้วก็ปล่อยตรงนี้นะคะ ไม่รู้จะเป็นยังไง ปล่อยตรงนี้ แล้วก็ปล่อยด้านนี้ค่ะ หืม เป็นลอนที่แบบดีมากๆ แล้วก็ชอบมากๆเลยค่ะ ว้าว ได้ how to แบบใหม่แล้วนะคะ ที่เป็นการลอนผมแบบคลายนะคะ คลายมากๆ คือ คือตัวจูไม่ชอบอะไรที่มันเป็นลอนเยอะๆ เพราะมันจะทำให้เราดูมีอายุนะคะ อันนี้เป็นการลอนที่แบบเบามากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ตอนที่เราลอนเสร็จปุ๊บเนี่ย เราอาจจะแบบยังไม่ต้องแบบคลายผมในทันทีเนาะ เพราะว่าอ่านี่นะคะ เป็นส่วนปลายที่แบบไม่ได้งอมากเท่าไหร่ว้าวเลยใช่ไหมคะ สำหรับผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะคะ คือมันดีเกินคาดจริงๆเลยค่ะ แล้วก็มันก็ง่ายมากๆด้วยนะคะ คือเราไม่ต้องมีทักษะหรือว่ากฎเกณฑ์อะไรมากมายเนาะ แบบไม่คิดมันจะง่ายแล้วก็มันจะออกมาดีขนาดนี้นะคะ ก็ดีมากๆ เหมาะมากๆสำหรับคนที่แบบม้วนผมลอนผมไม่เป็นนะคะ ก็ทำได้ง่ายมากๆ แล้วก็ออกมาสวยมากๆด้วยค่ะ Finish Look ของจูนวันนี้นะคะ เป็นลอนผมที่ค่อนข้างจะคลายมากๆนะคะ นี่คือความต้องการของจูนเอง คือเราอยากจะมี volume เบาๆแค่นั้นเอง ไม่ได้ต้องการให้มีแบบลอนอะไรจริงจังชัดเจนนะคะ แต่สำหรับใครที่ชอบแบบว่า volume หรือลอนที่ค่อนข้างจะแบบชัดกว่านี้ เวลาเราม้วนผมเราก็อาจจะทิ้งไว้นานนิดนึงเนาะ และก็อาจจะมีการแบ่งช่อผมแบบให้มีการแบบม้วนหลายครั้งค่ะ เพื่อที่ว่าลอนมันจะได้ออกมาถี่แล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นใครชอบความแน่น volume ประมาณไหนนะคะ ก็ลองเอาไปปรับใช้กับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนดูนะคะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะ ที่จูนนำมาฝากกันในวันนี้หวังว่าสาวๆจะชอบนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ